Max4 แก้ยางหน้าตาย แก้ยางไตนึ่ง น้ำยางไหลดีไหลนานไหลทน เปลือกยางนิ่ม แก้ปัญหายางหน้าตาย ลองใช้ดูครับ ไม่ใช่สาร รายการ Max4 ผมภูมิวีรพัฒน์สังประภัย แก้ยางไตนึ่งหรือยางหน้าตาย ทำสวนยางแบบยั่งยืน ด้วยปุ๋ยอินทรีย์นาโน Max4 อยากได้ น้ำยางไหลดี ควรบำรุงต้นยางอย่างต่อเนื่อง หนึ่ง ฉีดพ่นปุ๋ยอินทรีย์นาโน Max4 ที่บริเวณหน้ายางกรีด สอง ทาปุ๋ยอินทรีย์ Max4 ฝาเขียว เพื่อบำรุงหน้ายางกรีด สาม ทำแบบนี้อย่างต่อเนื่อง ทุกระยะ ห่าง สิบห้า วันครั้ง เท่านี้ ท่านก็จะได้น้ำยางไหลดีไหลนานเปอร์เซ็นต์ยางดี และมั่นใจได้ว่าน้ำยางไหลดีตลอดไป
ครับ เรามาดูอีกต้นครับ ต้นนี้ อ่าเปิดสองหน้าเลยครับต้นนี้ ดูน้ำยางครับ เปิดสองหน้าเลย กรีดไปยังไม่ถึงสิบนาทีนะ อันนี้ กรีด คนกรีดคนสวนกรีดยังไม่ถึงสิบนาที กรีดสองหน้าต้นนี้กรีดสองหน้า ดูน้ำยาง ดูน้ำยางเขาไหลนะครับ น้ำยางสวยมากครับทั้งข้น แล้วก็ไหลดีมากครับ นี่คือ หลังจากที่เราใช้ Max4 มาตลอด สิบปี น้ำยางไม่เคยลดครับ <coughs> เมื่อวานนี้ขายไป สามมีดไอ้สี่มีดได้เจ็ดร้อยเก้ากิโลดูน้ำยางเขาครับ ดู ความสมบูรณ์แล้วก็น้ำยางที่เขาให้ผลผลิตเราครับ เราได้ผลผลิตจากเขา หลังจากที่เราที่เราดูแลเขา อ่า เราทาหน้ายาง ด้วย Max4 ฝาสีแดงและฝาสีเขียว ถ้า เขารู้สึกว่าจะเป็น ลาชมพูหรือลาดำเราก็จะทาป้องกันไว้ก่อน แล้วก็น้ำยางเขาก็จะกลับมาออกดีอีกเหมือนเดิม ไม่ตายนึ่งนะครับ ส่วนที่ตายนึ่งแล้วก็ กลับคืนเหมือนเดิมอย่างที่ ถ่ายให้ดู ผ่านไปแล้วเมื่อกี้นี้ ดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ดูอีกต้นครับ ดูอีกต้นดูอีกต้น ดูต้นนี้ครับ ดูครับต้นนี้ ดูน้ำยางเขาไหลครับ ได้ผลผลิตดีมากเลยครับ สองหน้าเหมือนกันนะครับต้นนี้ เปิดสองหน้าเกือบ ทุกต้นเลย ครับนี่การไหลของน้ำยางเขา ครับโอเคนะครับ
อย่าเอาคนลงกล่องนะ <laughs> มันสิหาย
เห็นเขาเจ้าอันลงในอัน ในกลุ่มในอันนี้เนาะ ยางก้อนน้อยๆหนึ่งก็ยัด ดินใส่ หาเฮ็ดเป็นตัวจิบตัวเดียวไม่ได้หลายคืบกันหลายปานใดเดี๋ยวนี้
ต้นนี้ เพิ่งทา Max4 ฝาสีแดงเสร็จนะครับ วันนี้ทาฝาสีแดงแล้วพัก หนึ่งคืนสำหรับคืนนี้พักแล้วก็ได้ทา Max4 ฝาสีแดงแล้ว สี่มีดครับ สี่มีด สองถ้วยจัมโบ้ นี่คือผลงานของ Max4 สี่มีดครับ สองถ้วยเต็มๆเลย
สวนยางตัวอย่างอันดับหนึ่ง กลุ่มสหกรณ์ บ้านสามพร้าว สวนยางของท่านอาจารย์สมรสชมเชยรัตน์ มีเปอร์เซ็นต์ยางดี น้ำยางไหลดีไหลนาน จากประสบการณ์จริง ที่ใช้มานานปี ยืนยันได้ว่า ไม่ใช่สารเร่งน้ำยางอย่างแน่นอน สวนยางของคุณณัฐศินี อำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงราย ใช้ปุ๋ยอินทรีย์นาโน Max4 พ่นหน้ายาง บริเวณหน้ายางกรีด กับ ทา Max4 ฝาเขียว บำรุงหน้ายางทุกๆ สิบห้า วันครั้ง อย่างต่อเนื่องตลอดมา หนึ่งมีดกรีด เต็มถ้วยจัมโบ้ กรีดยางตั้งแต่ตีสี่ ไหลนานจนถึงบ่ายโมง อุณหภูมิ สิบเอ็ด องศา ไหลนาน ร่วม เก้า ชั่วโมง
นี่นะครับ หลังจากใช้พ่น Max4 สองรอบนะครับ พ่น Max4 สองรอบ จะได้น้ำยางประมาณนี้นะฮะ นี่ฮะดูนะฮะ ประมาณนี้ครับ พ่น Max4 สองรอบนะครับ น้ำยางออกดีมากเลยครับ อย่าลืมใช้ Max4 นะครับ พ่นแค่สองรอบนะครับ ได้ประมาณนี้นะฮะ เป็นที่น่าพอใจเลยครับผม แม็กโฟสองรอบอย่าลืมใช้นะครับ ผมใช้แล้วเห็นผลครับ ก็คือเอา กระเป๋าวางไว้บน ลวดไม่ได้เลย นี่นะครับ ในข้างล่างก็สอง ข้างบน นี่นะครับ สองรอบแค่นั้นเองนะครับ อย่าลืมนะครับชาวสมาชิกชาวสวนยาง อย่าลืมใช้ Max4 นะครับแค่พ่นไปสองรอบแค่นั้นครับ นี่คือครับ ผลผลิตที่ได้ครับ ครับ นี่คือต้นพิเศษนะครับ ที่ใช้ ปุ๋ยน้ำ Max4 พ่นสองครั้ง แล้วใช้ฝาเขียวทาครั้งหนึ่งนะฮะ นี่ต้องใช้ คู่ถังเลยฮะคู่ถัง ดูเอานะฮะสมาชิกทุกท่านครับที่ใช้ รับรองว่าได้ผลผลิตแน่นอนเลย
ปุ๋ยอินทรีย์นาโน Max4 ชุดสองแรงประสาน ใช้พ่นและทาเฉพาะหน้ายางกรีด ทำต่อเนื่องระยะห่าง ทุก สิบห้า วันครั้ง น้ำยางไหลดีไหลนานเปอร์เซ็นต์ยางดี ไม่ใช่สารเร่ง น้ำยางอย่างแน่นอน Max4 ชุดสามสหายธาตุอาหารครบ สิบเจ็ด ชนิด สะดวกใช้ในการฉีดพ่นได้ทันที ไม่ต้องหมักน้ำก่อนนำไปใช้